สวัสดีครับเพื่อนครับ มาซ่อมเครื่องหนีบผมครับนะครับ รุ่นยอดฮิตเหมือนกันนะเพื่อนครับ V super inter นะครับ มีโมเดลอะไรไหมเดี๋ยวผมดูโมเดลนิดนึงนะครับ868นะครับเพื่อนครับนะครับเป็นรุ่น868นะตัวนี้86 body นี้ มี2ทรงนะครับเป็นทรงที่ ไม่มีระบบตัดหรือว่าไม่มีระบบคัตเอาท์ตรงจุดนี้นะครับเป็นสายตรงเข้ามาเลยแล้วก็จะมีฟิวส์อยู่ตรงนี้นะเพื่อนครับตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะครับเนี่ยป้องกัน คลื่นไฟฟ้าแล้วก็ป้องกันในส่วนของไฟช็อตไฟเกินนะครับตรงจุดนี้นะครับ อาการที่ได้รับแจ้งนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็คือเสียบแล้วนะครับปึ๊บเนี่ยเสียบไฟเข้าไปนะมีไฟนะครับต้องระวังนะฟืนไฟ แล้วก็เปิดนะครับมันได้ยินเสียงนะ ไม่ติดอะไรเลยนะครับนี่ครับ อาการที่ไม่ติดแบบนี้นะครับ ก็ แนวทางตรวจเช็คก็1เป็นเรื่องของ คัตเอาท์ว่าเขาตัดหรือเปล่านะครับ2ก็เรื่องของสายไฟนะครับ3แล้วก็เป็นเรื่องของบอร์ดนะครับตรงจุดที่ผมกดนี่แหละครับ ปอกแป๊กปอกแป๊กนี่แหละครับฉะนั้น ก็ต้องเช็ค3อย่างนี้กันนะครับอันดับแรกนะครับ เช็คคัตเอาท์ก่อนเลยนะครับนี่ครับ หรือ ออกมาดูมาวัดดูว่าฟิวส์ เขาผ่านหรือเปล่านะครับตรงจุดนี้หรือไม่เพื่อนๆไม่อยากจะ แกะรื้อตรงจุดนี้ บางคน ก็อาจจะมาแกะที่ตัวเครื่องแล้วก็วัดจากตรงนี้มาตรงจุดนี้เลยก็ได้นะครับแต่บางคนโอ้ไม่อยากจะรื้อเครื่องเลยรื้อแค่ตรงนี้ได้ไหม ก็รื้อแค่ตรงนี้ก็ได้ครับง่ายมากเลยครับถ้าเกิดรื้อตรงนี้แล้วก็วัดแค่ช่วงนี้ว่ามันผ่านไปได้หรือเปล่านะครับเพื่อนครับ แต่ในที่นี้ผมช่างเอกจะไม่ได้มา รื้อแค่ตรงจุดนี้นะครับผมจะรื้อตรงจุดนี้เลยดีกว่าเพราะว่า ถ้าเกิดมันเสียก็จะได้มา ซ่อมบอร์ดไปเลยนะครับ แล้วก็ใช้ คัตเตอร์นะครับแกะตัวฝาออกมานั้นนะครับเขาจะมีเป็นฝา แบบนี้นั้นเหมือนนะครับเห็นไหม ฝาปิดเขานะ นี่ครับก็ผมก็แกะไว้เรียบร้อยนะเป็นลักษณะนี้นะครับก็ ไขน็อตนั้นเพื่อนครับ ไขน็อตแล้วก็เอาสลักเขาออกไปนั้นเพื่อนครับก็เป็นลักษณะนี้ง่ายๆนะเพื่อนครับ นี่ครับ จะมีน็อตตรงจุดนี้นะ นี่ครับไขน็อตแล้วก็ดันสลักออกไปนะครับ สลักเขาก็จะดันโผล่อีกด้านนั้นกันครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ทีนี้ เขาจะออกเป็นลักษณะนี้นะครับเขาเก็บทุกอย่างไว้ให้ดีนะครับ นี่ครับในส่วนของบอร์ดนะตัวนี้ผมจะยังไม่ รื้อหรอกครับ อาการไม่จ่ายไฟนี่ก็ต้องเช็คในส่วนของบอร์ดแล้วก็ช่วงของสาย จากต้นขั้วมาปลายขั้วตรงจุดนี้นะ นี่ครับเพื่อนครับ แกะออกมาก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับเพื่อนครับ ก็เอาตัวนี้ออกมานะเพื่อนครับ อย่างอื่นยังไม่สนใจอะไรนะครับ เอาตัวนี้ออกมาก่อนครับ เพราะว่าไฟเขาไม่ติดเราต้องเช็ค ตัว สายนะครับ เพื่อจะเช็คตัวคัตเอาท์ด้วยนะครับ ว่าเขาวิ่งมาถึงจุดนี้หรือเปล่านะเพื่อนครับ ถ้าเกิดเราวัดแล้วนะครับ ไฟไม่มาถึงจุดนี้ไม่จ่ายไฟนะครับ ก็ต้องไปเช็คในเรื่องของคัตเอาท์นะครับเพื่อนครับก็เป็นลักษณะแค่นี้เองครับ พอเช็คคัตเอาท์ทุกอย่างมันปกติเสร็จแล้วก็เอากลับมาเสียบนะครับ กลับมาเสียบอยู่ที่บอร์ดนะครับ ถ้าเกิดมันใช้ได้ก็ถือว่าโอเคไปเลยครับ ถ้าเกิดใช้ไม่ได้ก็ต้องมาไล่ตัวบอร์ดอีกทีหนึ่งนะเพื่อนครับ นะครับ ก็เอามิเตอร์จับ เช็คเหมือนสายขาดในธรรมดาครับ ตั้งไปที่ย่านวัดไดโอดนะครับ นี่ครับ ก็จับตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็ทิ่มไปเลยครับเพื่อนครับ มันจะมีช่องอยู่นะครับ จะมีช่องอยู่นะ ช่องสล็อตนะ อันนี้จับไว้นะครับ นี่ครับ ขาดไหมนี่ไม่มานะครับ ขาดไปแล้วเส้นหนึ่งนะครับ เส้นนี้มานะครับ นี่ครับ นี่ครับ แสดงว่าระบบคัตเอาท์ ต้องมีปัญหาแล้วครับ กลับเข้าไปดูครับ แค่นั้นเอง เอากันไหมครับ ตอนนี้ผมก็แกะตัวระบบคัตเอาท์ออกเรียบร้อยแล้ว มาดูกันกันมันครับ เกิดอะไรขึ้นครับ เพื่อนเห็นไหมครับ โอ้โหนะเพื่อนครับ ดูนะครับ นะครับ ความชื้นเข้าไป โอ้โหนั่นนะ เดี๋ยวต้องมาล้างบอร์ดดีกว่าครับ งั้นมันครับ ล้างบอร์ดด่วนเลยครับเห็นไหม เดี๋ยวถอดไปเลยครับ ตรงจุดนี้นะครับ ถอดออกไปเลย เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอ้โห วาริเตอร์มีแตกนั่นเพื่อนครับ ตรงนี้ครับ มองเห็นไหมครับว่ามันแตกนะครับ มองเห็นไหม นะครับ เนี่ย แตกนะครับ ไม่น่านะ ลายวงจรไม่ผ่านนะครับ เป็นที่ตัวนี้นี่เองนะครับเพื่อนครับ อ่ะ โหนี่ครับ ขนาดผมเอา น้ำยาล้างยังกัดไม่ออกเลยนะเพื่อนครับ เอามือช่วยนะครับเพื่อนครับ ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับคราบความชื้นหรือว่าเป็นน้ำอะไรครับ ทำให้อุปกรณ์ลัดวงจรได้ครับเพื่อนครับ นะครับ ก็ง่ายๆเมื่อครับสามารถทำเองได้นะครับเพื่อนครับ ในกรณีที่มันไม่ติดก็จะเช็ค แบบนี้นะครับเพื่อนครับ นี่ครับ ก็จะมีฟิวส์ตัวหนึ่งครับอยู่ตรงจุดนี้นะ นะครับ ล้างให้มันสะอาดครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับเพื่อนๆครับ ที่สะพานไฟจากนี่ครับ จับมาตรงนี้นะครับ เป็นไฟฟ้าสถิตอ่อนๆมานะเพื่อนครับ ถ้าเกิดความชื้นจนเป็นคราบมาแบบนี้นะเพื่อนครับ เห็นไหมก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ อันนี้คือเขามีระบบป้องกันไฟเกิน อันนี้คือตัดนะครับ อันนี้คือเป็นระบบ ป้องกันไฟเกินไฟกระชากนะครับ ตรงจุดนี้นะครับทำให้อุปกรณ์ไม่เสียนะครับ คือเขามาไว้ตรงนี้นะเพื่อนครับ นี่ครับ เห็นไหมก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็จะมี R ชนิด SMD ครับ 3 ตัวครับ เรียงกันครับ เป็นเบอร์ 334 นะเพื่อนครับ 334 นะใช่นึกว่า 344 เอามาดูวัดฟิวนิดนึงครับ เจ้าตัวนี้ครับ เห็นไหมมาดูนิดนึงครับว่าตัวนี้มันมีปัญหาหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันตัดการทำงานนะ ก็ง่ายมากกันนะครับ นี่ครับ กลับไปที่ย่านวัดไดโอดครับเพื่อนครับ พอวัดดูครับเพื่อนครับ เมื่อกี้ปี๊ดปี๊ดอยู่นะยังแสดงว่าสกปรกนะเพื่อนครับ นี่ครับ ล้างอีกรอบโอ้โหนะครับผ่านแล้วครับเพื่อนครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ แล้วทำไมตอนแรกมันไม่ผ่านเพื่อนเพื่อนเข้าใจไหมครับว่าระบบมันตัดนะครับน่าจะเกิดจาก C ตัวนี้นะครับ ตัวค่า CX เนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัดการทำงานนะครับ เนี่ยตัวสีเหลืองๆเนี่ยครับเพราะว่าเขาคร่อมมาโดนตรงจุดนี้นะเพื่อนครับ โดนแล้วก็ตัดการทำงานเลยนะเพื่อนครับ เมื่อกี้นะครับ มันคร่อมมาแบบนี้ครับ ความชื้นนะครับ คว่ำกันมาแบบนี้นะเพื่อนครับ ระบบเลยตัดการทำงานนะเพื่อนครับ เนี่ยมันก็ดีอย่างนี้ครับ มีระบบคัทเอาท์อย่างเงี้ยครับ นี่ครับ ทีนี้ เราทำความสะอาดแล้วไม่มีคลื่นไฟฟ้าสถิตเป็นสะพานไฟแล้วมาดูต้นขั้วปลายขั้วนะครับ ว่าเขาผ่านหรือยังครับเพื่อนครับ ถ้าเกิดเขาผ่านนะครับ ผมก็จะเสียบเข้าที่เบาะแล้วก็พร้อมใช้งานเลยนะครับเพื่อนครับเอามาดูนิดนึงนะเพื่อนครับ อันนี้คือ เราจะวัดต้นขั้วปลายขั้วนะครับสายมิเตอร์ผมไปไหน ยุ่งเหยิงกันไปหมดเลยนะครับ เพื่อนดูนะ ผมขยับโทรศัพท์นิดนึงนะครับ มาดูโอ้สายนี้เขายาวมากนะครับ สายเขายาวมากนะครับ จิ้มเป็นตรงจุดนี้นะเพื่อนครับ มองเห็นไหมครับ น่าจะเห็นนะ ตรงจุดนี้แล้วกันครับเช็ค นี่ครับ มาแล้วเพื่อนครับเอามาดูสายเส้นนี้นะครับปลายยาง นี่ครับ มาแล้วครับเพื่อนครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราเสียบเข้า ตัวเครื่องนะครับ ถ้าเกิดเสียบแล้ว ตัวเครื่องยังไม่ทำงานนี่ก็ไล่ที่บอร์ดที่ตัวเครื่องแล้วครับเพื่อนครับ แต่เบื้องต้น ตอนแรกตรงนี้สะพานไฟไม่ผ่านนะครับผมยังงง ปกติตัวนี้จะเสียยากนะครับ ยึดน็อตที่หนึ่งครับเพื่อนครับ เดี๋ยวเราทีนี้จะเอาไปเสียบเข้ากับตัวเครื่องนั่นนะครับ มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวล็อกนิดนึงครับเพื่อนๆครับ เนี่ยอันนี้มันก็ถือว่าเป็นข้อดีนิดนึงนะครับสำหรับ เวลาเราซื้อตัวท็อปมันก็จะ มีระบบให้แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นงานจีนทั่วไปที่มันไม่ได้ มาตรฐานนะก็ถ้าเกิดกรณีแบบนี้นะเพื่อนนะมันจะช็อตตูมเลยนะเพื่อนนะ นี่ถือว่าดีมากนะครับ super V นะครับ รุ่นนี้ super V จะมี 2 ระบบนะเพื่อนครับสำหรับใครที่ แผ่นทำความร้อนขาดก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ แผ่นทำความร้อนขาดเกิดจากอะไรเป็นยังไงอาการของแผ่นทำความร้อนขาดก็คือ แผ่นทำความร้อนขาดนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มี super V นะครับ แผ่นทำความร้อนขาดไฟตรงนี้จะปรับได้หมดนะครับเนี่ยเร่งอุณหภูมิอะไรปรับได้หมดครับ แต่ไฟตรงนี้จะไม่ขึ้นนะครับ อย่างนี้คืออาการแผ่นทำความร้อนขาดนะครับเพื่อนๆก็สามารถมาสั่งซื้อได้นะครับ เพราะว่าผมก็มีอะไรหรือว่าเพื่อนจะ ส่งมาซ่อมก็ เข้าไปที่คอมเมนต์นะครับ จะมีช่องทางการติดต่อแล้วผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับ นี่ครับผมก็จะเสียบเข้าไปนะครับ ไฟตรงนี้สายอยู่ข้างล่างนี่ก็อยู่บน นิดนึงนะครับ น่าจะอยู่ล่างแบบนี้แหละ เอาละผมจะใส่แล้วก็จะประกบฝานิดนึงนะเพื่อนครับเพื่อได้ก็ ถือว่าเป็นอันเสร็จเลยนะเพื่อนครับง่ายไหมแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะเพื่อนนะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเจ้าตัวนี้จะเป็นยังไงนะเพื่อนครับ ก็ซ่อมมาเยอะพอสมควรครับสำหรับอุปกรณ์เสริมความงามแทบจะทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะเพื่อนครับก็กลับเข้าไปดูได้นะครับ เพื่อนติดปัญหาตรงไหนก็ ทักไลน์มาพูดคุยกันได้ครับก็ ปักหมุดช่องทางติดต่อไว้ให้นะเพื่อนครับ นี่ทำไมไม่ลง พอเขาเป็นกิฟต์นะครับ ติดแรงนี่เองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนครับ นะครับ เรามาดูกันครับ ทีนี้เสียบไฟครับ1 2 3นะครับ เปิดนะครับ ปั๊บครับติดแล้วครับเพื่อนครับเห็นไหมครับ เร่งอุณหภูมิลดอุณหภูมิได้ทุกอย่างนะเพื่อนครับเห็นไหมครับ นี่ครับ แม่ผมก็ว่าแล้วเครื่องไม่น่าเสียง่ายๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เสียที่ตัวระบบคัทเอาท์นะครับ นี่ครับเพื่อนครับ ตอนนี้ผมก็ประกอบเสร็จทุกอย่างพร้อมจะส่งงานนะเพื่อนครับ แล้วก็มา test กันอีกรอบครับ นะครับ test ทั่วทุกอย่างมันโอเคไหมนะเพื่อนครับ ก่อนที่เราจะส่งให้ลูกค้านะเพื่อนครับนะครับ เนี่ยเร่งทำงานปกติทุกอย่างนะเพื่อนครับ เห็นไหม สมบูรณ์นะครับ เกิดจากการที่ เวลาเราใช้งานนะครับส่วนนี้มันอยู่ที่ตรงปลั๊กนะครับเพื่อนครับเวลาช่างเขา ใช้พวกน้ำยาเซ็ตผมอะไรต่างๆนะครับมันก็ ฉีดน้ำฉีดอะไรบ้างต่างๆนานาครับ มันก็เกิดความชื้นเข้าไปข้างในนะฮะแล้วก็จับ สะสมมาจับเป็นตะกอนเข้าไปนะครับ ตะกอนก็ทำให้มัน จากลายพิมพ์ที่มันควรจะเป็น ของเขาแล้วนะครับ ก็การมาค่อมกันนะครับ พอค่อมกันทำให้ซีมันตัดการทำงานนะครับ แค่นั้นเองนะครับเนี่ย เสร็จแล้วพร้อมส่งมอบนะครับก็ชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe กดติดตามช่องครับขอบคุณมากครับ